สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกป่าอีกครั้งในรายการ i p m อัปเดตค่ะและในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกป่าก็พาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า s m e มาฝากคุณผู้ชมจะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะพิธีบวงสวงจุดเทียนพระราหูอาจารย์แม่พึ่งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิต เรียกได้ว,ว่าเป็นอาจารย์สายหมู่ที่โด่งดังบนโลกออนไลน์มากๆสำหรับอาจารย์แม่พึ่งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตที่ล่าสุดถือเร่กวันที่30มีนาคม2565เวลา19นาฬิกาทำพิธีบวงสวงจุดเทียนพระราหูหลังพระราหูเคลื่อนใหญ่ส่งผลต่อดวงชะตาทําพิธีและเสริมดวงชะตาเพื่อให้ทุกการเคลื่อนไหวด้านชีวิตการงานความรักมีแต่ความสะดวก เฮงปังตลอดปีจากสวยกลายเป็นรวยหลังจากท่านได้จุดเทียนพระราหูจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตค่ะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook f a n p เ g e อาจารย์แม่พึง่งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิต by ตั๊กแอนยุ้ยค่ะค่ะสวัสดีนะคะอ่าอันนี้ก็อาจารย์แม่พึ่งนะคะในนามแฟนเพจของจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิต จากร้ายให้กลายเป็นดีจากซวยให้กลายเป็นรวยนะคะอันนี้คือคอนเซปต์ของอาจารย์แม่พึ่งนะนะคะอยากให้พูดถึงพิธีวันนี้หน่อยแล้วกันค่ะว่าวันนี้อาจารย์ทำพิธีอะไรคะในวันนี้เลยคือพิธีในในช่วงสําคัญก็คือการบูชานะคะหรือการบวงสรวงพระราหูดวงเนื่องด้วยอ่าพระราหูจะมีการเคลื่อนใหญ่อย่างที่ใครๆก็รู้นะคะตาโหราสตร์ไทยนะคะจะเคลื่อนย้ายในวันนี้ในเวลาตีสองยี่สนาทีนะ,ะก็อาจารย์ก็จะทําพิธีบวงสรวงพระราหูเพื่อจะเสริมดวงชะตา จากร้ายให้กลายเป็นดีเป็นคอนเซปต์ concept, จากซวยให้กลายเป็นรวยนะคะแล้วก็จะมีพาร์ทส,สซึ่งพาร์ทส,สนี่คือการบริกรรมเทียนซึ่งการบริกรรมเทียนเนี่ยเป็นสายวิชาที่อาจารย์อาจารย์พ่อและอาจารย์แม่ซึ่งเป็นอาจารย์บุ๋มและอาจารย์ชาติซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาเป็นครูเทียนโบราณให้นะคะอาจารย์พึ่งก็เลยนําวิชาที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดมาให้นํามาสู่ทําให้ตัวเองก่อน พอทาให้ตัวเองเนี่ยหนึ่งมันเกิดผลสิ่งที่ดีก็ทําให้กับครอบครัวและคนรอบข้างแล้วก็แผ่ไปถึงสายอนุสิทธิ์แล้วก็ผู้ที่ศรัทธานะคะการจุดเทียนเนี่ยการบริกรรมเนี่ยมันมีอะไรที่ลึกลับซ่อนเลนนะคะด้วยกระถาด้วยยันที่กํากับไปในเทียนด้วยการฟันเทียนทุกเล่มที่เห็นอยู่ตรงนี้คือการฟันมือนะคะนะการฟันมือหมดเลยนี่คือการที่ฟันมือนะคะเป็นพิธีกรรมโบราณเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึทุกๆขั้นตอนมันมีความศักดิ์สิทธิ์ของมันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทียนเนี่ยจุดปุ๊บเปลี่ยนดวงชะตาในวินาทีใกล้เคียงนั่นเลยนะคะคือไม่นานจุดแล้วเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้ใกลายเป็นดีคือมันมีหลายเคสท,ที่จุดแล้วเปลี่ยนเลยนะคะหลายๆเคสท,ที่เกิดขึ้นมันก็เลยเป็นที่มาและเป็นความโด่งดังของเทียนพระราหูของอาจารย์ไม่พึ้นในตอนนี้ เปลี่ยนจากเรื่องที่ร้ายกลายเป็นเรื่องดีแล้วบางคนดวงเขาดีอยู่แล้วเราก็ส่งเสริมเหมือนให้พระราหูท่านพีบตรงดวงชะตาเพื่อให้ดวงของเขาเกิดความเป็นเศรษฐีร่ํารวยเขาทาส่วนมากอาลูกศิษย์ของอาจารย์พึ่งในทําธุรกิจนะคะมีทั้งธุรกิจหลายหลายประเภทแล้วก็คือทําธุรกิจเนี่ยพอจุดดวงปุ๊บเนี่ยธุรกิจคือเกิดความปังแม้กระทั่งหน้าที่การงานก็ดีแม้กระทั่งบางคนอยู่ในวงการบันเทิงนะคะจุดเทียนไปนแล้วความปังเกิดขึ้น ะะมันมี2อ,อย่างคือร้ายอาจจากร้ายให้กลายเป็นดีจากดีส่งเสริมไม่เป็นเศรษฐีดวงเปลี่ยนค่ะถามว่าจําเป็นไหมจําเป็นมากนะคะเพราะพระราหูเนี่ยคนเราส่วนมากไม่รู้ว่าท่านมีที่คนในดวงชะตามากถ้าเกิดท่านไปโทรจรทับดวงชะตาของผู้ใดผู้นั้นก็อาจจะต้องตกไปเลยบางคนเป็นสิบป,ปีป่วยบ้างนะคะอาจจะโดนเรื่องสุขภาพเรื่องการเงินเรื่องระบบหนี้สินนะคะคดีความหรือแม้กระทั่งความรัก มันอยู่ที่ท่านจะไปโครจรทับดวงจะตาของวันเดือนปีเกิดของผู้ใดราศีใดมันสมควรในการจุดเทียนนะเพราะเทียนเนี่ยมันปรับพื้นดวงหมดเลยในตัวเทียนเนี่ยจะมีตัวและตนนะคะอาจารย์ก็จะมาด้วยน้ำมะน,นังสมโสหรือเป็นกระถานะคะซึ่งเขียนตัวและตนของผู้คนคนนั้นเป็นรูปตัวรูปตนแม้กระทั่งไส้เทียนเราต้องเรียกอาการอาการสันสองคนถ้าเรียกไม่ครบอาการนั่นก็เท่ากับเขาไม่ครบร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นมันมีในในความลึกลับ ะะก็เพราะฉะนั้นมันจําเป็นต่อการจุดเทียนมากเลยสําหรับนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามอาจารย์แม่พึ่งอยู่นะคะอาจารย์ก็จะขอฝากในเกี่ยวกับเรื่องการจุดเทียนพระราหูและเทียนต่างๆที่อาจารย์ได้อธิบายไปนะคะซึ่งถ้าใครสนใจในศาสตร์ทางด้านนี้นะคะสามารถติดต่ออาจารย์ได้สามารถสั่งจองจุดเทียนบูชาได้ทางเพจอาจารย์แม่พึ่งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตจากร้อยให้กลายเป็นดีจากซวยให้กลายเป็นรวยนะคะสามารถติดต่อแฟนเพจได้นะคะ โดยประมาณนี้แล้วก็การจุดเทียนไปเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์ได้ถูกไถ่ทอดวิชามาเนี่ยอาจารย์ทาอย่างเต็มที่นะคะวันนี้ที่ออกมาเนี่ยอาจารย์อาจาจะออกมาช้านิดนึงซึ่งอาจารย์กําลังนั่งบริกรรมของแต่ละคนอยู่นะคะมันก็เลยช้านิดนึงก็ต้องทําให้เขาดีที่สุดนะคะคืออาจารย์ใส่ใจในสิ่งที่อาจารย์ทำทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้นทุกเล่มที่คุณบูชานะคะมันจะเกิดผลกับคุณเป็นสิบเท่าร้อยเท่าอะคะ่ะ และนี้ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้นอย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปาลและทีมข่าวต้อง,งขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ